มาดูตัวเลขของทักษากันว่าในวันที่หนึ่งมีนาคมเลขของทักษาจะเป็นเลขอะไรกันบ้างครั้งนี้นะคะลอตเตอรี่จะออกวันที่หนึ่งมีนาตรงกับวันศุกร์แรมหกค่ำเดือนสามปีเถาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในทักษาเลขที่เป็นเลขเงินเนี่ยคือเลขอะไรกันบ้างสำหรับเลขเงินงวดนี้อาจารย์รักษณ์ให้เลขแปดแล้วก็เลขหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเลขเงินนะส่วนเลขของโชคลาภก็จะเป็นเลขหกกับเลขสองแล้วเวลาลอตเตอรี่ออกวันศุกร์เนี่ยจะมีเลขที่เป็นอิทธิพลอยู่คือเลขศูนย์กับเลขเจ็ดเพราะฉะนั้นทั้งสามชุดนี้นะคะจะเข้ามาอยู่ในผังทักษาให้เด่นไปเลยค่ะเลขแปดและเลขหนึ่งนะแล้วก็มีเลขหกเลขสองเลขศูนย์เลขเจ็ดเพราะฉะนั้นผังทักษาอันนี้เป็นผังทักษาของอาจารย์รักษ์ในวันที่หนึ่งมีนาส่วนในเรื่องของการจับคู่เนี่ยเลขเด่นๆนะคะตัวเจาะจะเป็นแปดหนึ่ง แปดเจ็ด สองหกแล้วก็เจ็ดสองส่วนตัวเจาะอีกชุดหนึ่งจะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหก อันนี้ก็จะเป็นงวดของวันที่หนึ่งมีนาเป็นตัวเลขของทักษะในครั้งนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ได้เฮงได้ปังได้รับทรัพย์รับโชคได้เป็นเศรษฐีใหญ่ครั้งหน้ามาดูกันค่ะว่าเลขทักษะของอาจารย์รักษ์จะเป็นเลขอะไรกันบ้าง